ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ผู้ใหญ่ที่ฉลาดต้องมีคุณลักษณะ 5 ประการ หรือว่าพระเถระที่เป็นบัณฑิต อาจจะต้องมีคุณลักษณะ 5 ประการด้วยกัน ถึงจะชื่อว่าเป็นบัณฑิต ถึงจะว่าเป็นผู้ฉลาด ดังการเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นพระเถระ ก็อย่าคิดว่าเป็นเพราะวันเวลาผ่านไป ก็ได้เป็นผู้ใหญ่แล้ว หรือว่าเป็นผู้ใหญ่เพราะเจริญเติบโตมาด้วยการกินข้าวแค่นั้น การเป็นผู้นำ การเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นพระเถระนั้นจะต้องมีคุณลักษณะของคุณธรรมอยู่ในตัว เพื่อที่จะให้ตนเองนั้นเป็นคนที่มีวัยวุฒิ คุณวุฒิ คุณธรรมอยู่ในตัวให้คนเขาเคารพนับถือนั่นเอง ผู้ใหญ่ที่ฉลาดต้องมีลักษณะ 5 ประการ ในประการแรกก็คือ กาละวาที พูดถูกกาล ก็ต้องดูเวลาที่พูดด้วยว่าพูดแล้วถูกกาลถูกเวลาหรือไม่ งานศพควรจะใช้คำพูดอย่างไร งานมงคลควรจะใช้คำพูดอย่างไร อย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องใช้คำพูดให้ถูกหลักถูกการ ใช้ธรรมให้ถูกกับงาน ใช้คำกลอนให้ถูกกับงานที่ไป หรือว่าได้พูดนั่นเอง เมื่อพูดถูกกาลแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้คนเขานับถือได้ เพราะว่ารู้จักงานนั่นเอง ว่าอันไหนเป็นงานมงคล อันไหนเป็นงานอวมงคล ในประการที่สอง ภูตวาที พูดสิ่งที่เป็นไปได้ บางทีพูดเวอร์เกินไป เป็นไปไม่ได้ หรือไปพูดถึงอนาคตที่ยังไม่มาถึง มันก็ทำให้คำพูดไม่มีคนเชื่อถือ ต่อไปไปพูดอะไรเขาก็ไม่เชื่อถือ เพราะว่าพูดที่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พูดในสิ่งที่ตนเองก็ยังไปไม่ถึง อย่างนี้เป็นต้น ในประการที่สาม อัตถวาที พูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ อะไรเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตอะไรเป็นประโยชน์ต่อการที่จะพัฒนา ตนเองและผู้อื่นให้มีความก้าวไปข้างหน้าเจริญไปข้างหน้า ถือว่าพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แนะประโยชน์ การนำมาหากินอย่างไรที่เป็นประโยชน์ การประพฤติปฏิบัติอย่างไรที่จะพัฒนา กายใจ ของผู้พูดเองก็ตามหรือว่าผู้ที่ฟังก็ตามมันจะได้เกิดประโยชน์ แต่พูดแล้วก็ต้องพูดให้มันเป็นประโยชน์ต่อ โดยส่วนรวม ในประการที่ 4 ธรรมวาที พูดสิ่งที่เป็นธรรม ในการพูดของคนเราทั้งหลายโดยมากจะพูดในเรื่องของ ที่ ไม่ เป็นธรรม ไม่ได้เอาธรรมะมาพูดไม่ได้เอาธรรมะมาตัดสิน ไม่ได้เอาธรรมะมาเป็นเครื่องจูงใจในการดำเนินชีวิต ก็โดยมากจะพูดถึงเรื่อง อบายมุขบ้างพูดถึงเรื่อง กามคุณบ้าง ตามที่ตนเองชอบตามที่ตนเองถนัด ฉะนั้นญาติโยม ที่เลื่อมใสศรัทธาพระของโยมก็ต้องสังเกตดูให้ดีว่า พระที่โยมเลื่อมใสเป็นยังไง พูดถึงเรื่องธรรมไหม หรือว่าเอาเรื่องทางโลกมาพูด เอาเรื่องการพนันมาพูดหรือเปล่าเอาเรื่อง ของคนอื่นมาพูดหรือเปล่า ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บ่งชัดว่า อาจจะมีธรรมะ นำใจผู้พูดได้หรือไม่ หรือว่านำธรรมะไปสู่คนอื่นได้ดีหรือไม่ บางทีตนเองพูดธรรมะแต่ว่าก็ทำไม่ได้ บางคนพูดธรรมะชั้นสูงแต่ว่าตนเองก็ไม่ได้เคยปฏิบัติอย่างเงี้ย เราก็เห็นในคลิปใน สื่อต่างๆที่ออกมาในช่วงพ.ศ. 68เนี่ย ผู้ที่เป็นพระเถระสึกไป ก็เป็นแบบนี้แหละ พูดธรรมะอย่างดีสอนอย่างดี พูดธรรมะชั้นสูง ทำไมทำมา เขาปล่อยคลิปมาถูกจับได้ นั่นก็แสดงว่า มันไม่มีธรรมอยู่ในใจของผู้พูดอ่ะ ดังนั้นญาติโยมก็ต้องระวังให้ดีญาติโยมเข้าไปเลื่อมใส พระเถระต่างๆก็ต้องระวัง ควรแต่เข้าไปทำบุญแล้วก็กลับอย่าไปยุ่งอะไรมาก เพราะจะทำให้ตนเสียหายมากกว่า แล้วก็ ไปเจอพระที่เฉโกหรือว่าฉลาดแกมโกง โยมก็ไม่ทัน ต้องบอกเลยว่าโยมไม่ทัน ฉะนั้นโยมก็ต้องระวังต้องใช้วิธีสังเกตใช้วิธีพินิจพิจารณาว่าพระที่โยมเข้าไปเลื่อมใสศรัทธา จะพาให้โยมไปนรกหรือไปสวรรค์ ไปสู่ในการดำเนินชีวิตที่ดีหรือว่าไปสู่การดำเนินชีวิตที่ ชาวบ้านชาวเมืองเขา นินทาว่าร้าย ในประการที่5วินัยวาทีพูดสิ่งที่เป็นวินัย พูดถ้อยคำที่ ทำให้กายวาจาเนี่ยอยู่ในสิ่งที่ดีที่งามก็คืออยู่ในศีลนั่นเอง วินัยหรือว่าศีล ถ้าอยู่ในศีลที่ได้เนี่ย มันก็ไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจหรอก แต่ว่าคนทั่วไปก็ไม่เอาวินัยไม่เอาศีล จึงเกิดเรื่องร้อนใจทุกข์ใจ ลำบากใจ และก็หนักใจในที่สุด และสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นในสังคมให้เราเห็นอยู่ทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นฆราวาสญาติโยมหรือว่าพระภิกษุ ถ้า ไม่มีวินัยไม่มีศีล ที่สุดแล้ว สิ่งที่ผลักออกจากใจตนเอง แต่ว่าไปรับสิ่งที่เลวร้ายเข้ามาในใจตนเอง ที่สุดตนเองก็ ทุกข์ใจเองลำบากเอง เปิดนรกไว้ให้ตนเองเพราะว่าตนเองไปทำผิดศีลผิดวินัยนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการ <coughs> กล่าวถ้อยคำที่น่าจดจำ กล่าวคำที่ไม่พร่ำเพรื่อพร่ำเพรื่อ เป็นการกล่าวที่ได้เรื่องได้ราว มีประโยชน์มีคุณธรรม ตามที่ หมู่คณะหรือว่าสังคมนั้นๆต้องการ ก็จะนำพาให้ เป็นผู้ที่น่าเคารพนับถือ เป็นพระเถระเขาก็เรียกว่าเป็นพระเถระที่เป็นบัณฑิต เป็นผู้ใหญ่เขาก็เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ฉลาด อาตมาภาพก็นำหลักธรรมทั้ง5ประการมา เผยแผ่ให้ญาติโยมได้พินิจพิจารณาเจริญพร